สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วนะคะหลังจากที่ฝนได้หยุดตกนานถึง1สัปดาห์ค่ะแต่ก็ยังคงมีบางพื้นที่นะคะที่เป็นที่ลุ่มมีน้ำท่วมขังอยู่ในขณะเดียวกันที่จังหวัดนราธิวาสค่ะได้ปรากฏว่าพบศพผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมเพิ่มอีก1รายนะคะโดยยอดรวมของผู้เสียชีวิตอยู่ที่3รายค่ะ นี่ก็เป็นสภาพศพของนายอาซันเจอุมาอายุ 21 ปี ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสที่ถูกกระแสน้ำพัดหายไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาขณะลงเล่นน้ำกับเพื่อนในแม่น้ำสุไหงโกลกโดยศพลอยไปติดอยู่ริมตลิ่งใกล้ประตูระบายน้ำบ้านน้ำตกหมู่ 5 ตำบลเสมัดอำเภอสุไหงโกลกนับว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายที่ 3 จากเหตุการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนราธิวาส ขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนะคะปรากฏว่าก็ยังคงมีบ้านเรือนประชาชนโดยเฉพาะลุ่มแม่น้ำสายหลักทั้ง3สายก็คือแม่น้ำสุไหงโกลกบางนาราและแม่น้ำสายบุรีได้เอ่อล้นเข้าท่วมอยู่แม้ว่าระดับน้ำจะลดลงแต่ก็ยังระบายออกได้ช้า ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดปัตตานีทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังคงประกาศให้ทั้ง 12 อำเภอเป็นพื้นที่เกิดภัยพิบัติต่อไปโดยเฉพาะอำเภอหนองจิกน้ำยังคงท่วมสูงเนื่องจากว่ามวลน้ำจากจังหวัดยะลายังไหลหลากทำให้แม่น้ำปัตตานีเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มประชาชนเกือบ 20,000 ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนขณะที่อำเภอยะรังแม่ลานมายอกระเพาะและอำเภอทุ่งยางแดงระดับน้ำเริ่มลดลงเช่นเดียวกันกับที่เขตเทศบาลเมืองปัตตานีระดับน้ำได้ลดลงมีเพียงบางจุดยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่